ทุกคนวันนี้มาทำอะไรกินกันดี ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย เนี่ยลุงก็เริ่มคันคันคอแล้ว <coughs> ปกติก็เสียงแหบอยู่ละงี้เรามาทำเมนูขิงกันดีกว่า ขิงนี่ดีนะ ประโยชน์เยอะช่วยลดการสะสมของเชื้อแบคทีเรียด้วย แถมยังมีฤทธิ์ต้านการอักเสบอีกต่างหาก ขิงนี่เป็นสมุนไพรที่ดีจริงๆ รสชาติก็ดีให้ความรู้สึกเผ็ดร้อน กระชุ่มกระชวย ในตู้เย็นมีไก่ เดี๋ยวเราทำไก่ผัดขิงละกัน หลังจากล้างขิงให้สะอาดแล้วเราก็ขูดเปลือกออก ขูดให้เกลี้ยงเลย ใส่เห็ดหูหนูด้วย หลังจากขูดขิงแล้วเราก็จะหั่นขิงเป็นแว่นๆแล้วจากนั้นก็เอามาซอย ซอยยิกๆเลยซอยถี่ๆให้ละเอียดละเอียดนะ เวลากินจะได้กินง่ายคล่องคอ เห็ดหูหนูนี่ก็ดีไฟเบอร์เยอะ ดีงามต่อระบบขับถ่าย ขิงนี่ก็ดีงามต่อระบบหายใจ โอ้โห มื้อนี้นี่สุดยอดเราก็ตั้งน้ำมันใส่กระเทียม แล้วเราก็ใส่ขิง ผัดให้หอมเลยนะเนี่ยกลิ่นนี่ลอยขึ้นมาเลย ขิงนี่น้ำมันหอมระเหยเยอะ ก็เลยดีต่อระบบหายใจยังไงล่ะเนี่ยหอมฟุ้งมากเลย จากนั้นเราก็ใส่ไก่แล้วก็ผัดไก่จนสุก ใส่เห็ดหูหนูใส่หัวหอม แล้วก็ปรุงรสนี่ลุงใช้เครื่องปรุงรสแบบ low sodium ด้วยนะ จะได้ยิ่งดีดีกับสุขภาพไปเลย ใส่ต้นหอมกับพริกชี้ฟ้าอีกหน่อยเพิ่มสีสันให้ดูน่ากิน ฮ่าฮ่าเสร็จแล้วไก่ผัดขิงของลุง เป็นไงดูน่ากินมากๆเลยเนาะสีก็สวยแถมกลิ่นนี่หอมหอมอดใจไม่ไหวซัดโฮกเลยละกัน อร่อยดีแต่มันน้อยไปอ่ะต้องเติมขิง นี่มาสเปขิง ประโยชน์จากขิงเต็มๆ ไม่ใช่ขิงธรรมดา แต่มันขิง โคตรขิงเลย มาสเปขิงขิงแบบตะโกน ช่วยลดกลิ่นปากลมหายใจหอมสดชื่น ดีต่อปากดีต่อใจใช้เลยมาสเปขิง